มพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินะโมอะระหะโตสัมมา
สัมพุท
ธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมธรรมัสสะสวาคาตัสเสวเตนิตนะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธศีลทิติโนนะโมโอมชเตเชนะวิธิมิโหมิ เต ชะวา เสวนาจะพาลานังบันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนิยานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิโลปเตสวาโสจะปุมเพจะกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันนเสปันนวินโยจตุติพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิโตอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามี
ปฏิปันโนภะ
โนตันเตตาพิโรปิตมนิสุ
ใช่ใช่
ติปกาปิตานังญาณาคเทนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตปิพุ
ปิดละ
ชยมังคระ
ครับ
ทกาตายโยวาจโนทินาทิเมสระเอเน
โอ้ เออ
โก้โก้โก้ ใส่สองข้าง สองข้าง อติกมาย
เออใส่บาตร
สัพพัน
ใส่บาตรบ้านยาย
ปัตตา
สอเจริญคำพันยายคำพันธ์นะครับ
ยปัตตาจะ
เออ
ยาโส ปัตตาจะนิโสกา
เออ
สัพเพปิปานิ
จังหวัด
เขาบอกใส่องค์ ใส่องค์
ธัมมติสิทธิยาตานังนัตันตุสัจจายสีรังลักขันตุสัพพตาภาวนาภิรตาโหตุขัจฉันตุเทวตา ตา นะโมเมพุทธเตเสสัสสารัตนาตยธรรมิกาเตสัพพสิทธิปสีเนวานารายโปละเมนสุวรรณาจิติพรหมาราอินทาจตุโลกากัมพีรกกาสัมพุทธาพุตุงคังคาจะ
สี่รูปพ่อ
ปัส
องค์ละรูป
สิทธิ
ใส่บาตร
โนชยชยธรณีธร
หันหน้ามา
อุตเกอุตเกนาเกนาคีสยสยปะโคลตนละนิสัยนิไลไสเสนะเมโนรากัสปนรจีสยสยกัมพีละสมเบนาเกณฑนาคีปิสาจพุตตกริสย
ถ่ายรูปกับยายเนี่ย
ตุนิมิต
ถ่ายรูปกับยายถ่ายรูปกับยายยายถ่ายรูปด้วย ยายหันหน้ามา
คชาชยสยวรุณโมขยตา ชยจัมบา
คุณยายนะคะ คุณยาย คุณยายของแม่สวยเองนะ คุณยายคำพันธ์เป็นผู้ดูแลคุณยายตั้งแต่ เด็กๆนะคะ วันนี้ท่านทำบุญบ้านนะ
ติปา
ท่านทำบุญบ้าน
วรุณโมกยตาสิตสิตเสนาลีปุณสุตินรติชยชยสุขสุขชีวิ
คุณยายทำบุญบ้านนะคะ คุณยายผู้มีพระคุณกับคุณแม่นะคะ วันนี้เอาบุญมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ กราบขอบคุณและกราบสวัสดีค่ะ